นะครับโดยเฉพาะคดียาเสพติดการที่จะค้นโดยไม่มีหมายศาลส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่มีการจับผู้ต้องหามาแล้วขยายผล สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพผมทนายเดชาทนายคลายทุกข์นะครับ ทุกวันนี้จะมีข่าวตำรวจไปค้นบ้าน ตำรวจไปตรวจเยี่ยวไปตรวจฉี่โดยไม่มีหมายค้น นะครับนะ ทำให้ประชาชนร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมตำรวจเป็นอย่างยิ่ง นะครับโดยหลักแล้วตามกฎหมายการจะค้นได้ต้องมีหมายศาล ดังนั้นถ้าการเข้าไปตรวจค้นโดยไม่มีหมายศาล นะครับและไม่มีเหตุอันสมควรถือว่าการกระทำของตำรวจดังกล่าวเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและอาจจะต้องรับผิดทางแพ่ง ซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายทางละเมิดได้ นะครับ นะโดยทั่วไปตำรวจจะค้นบ้านคนคดียาเสพติดหรืออะไรต่างๆต้องมีเหตุผลอันสมควรมีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดแจ้ง ว่ามีของผิดกฎหมายหรือทำผิดหรือมีคนร้ายซ่อนตัวอยู่เท่านั้น นะครับโดยเฉพาะคดียาเสพติดการที่จะค้นโดยไม่มีหมายศาลส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่มีการจับ ผู้ต้องหามาแล้วขยายก็แล้วแต่ได้รับผลกระทบ จากการค้นโดยไม่มีหมายศาลท่านสามารถ ร้องเรียนดำเนินคดีอาญาหรือคดีแพ่งได้ หากเป็นการค้นโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ช่วยกันแชร์ด้วยครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ